บอกกูช้าเกิน
มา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 ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะคืออันนี้คือวิธีเอา skin ของ Fire Golem นะครับนะก็คือ ก็ให้เรามีคนที่ถือ snowball หรือสักคนนึงอ่ะปาไปใส่ไอเนี่ยตอนแรกจะเป็นไฟแบบขมุงขึ้นอ่ะมันเหมือนควันขึ้นสูงๆนะครับผมนะก็ให้เราเอา snowball มาปาใส่นะครับนะซึ่งปาคนเดียวก็คือได้หมดทุกคนเลยนะครับผมนะแค่เอา snowball อันเดียวไปปาใส่นะซึ่งวิธีการได้ snowball ก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับนะซึ่งอันนี้ได้ป่ะได้ป่าวะเชื่อกูได้ป่าวะหรือว่าไม่ได้วะเช็คมาหนึ่งล็อกเก็ตล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ Fire Golem Fire Golem เอ้าไม่ได้ไอเชี่ยทำไมกูไม่ได้วะ เชี่ยชิบหายแล้วไงไม่เป็นไรครับผมนะแต่คือวิธีเอานะผมนะให้เราเอา เอาอะไรวะเอา snowball นะผมนะให้เราเอา snowball ไปปาใส่นั้นนะครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคนได้เดี๋ยวคนได้ไหน เดี๋ยวคนได้
อยู่นะตรงที่เราไฟ
เนี่ยนะครับเนาะนี่คือ skin นี้นะเนี่ยได้เต็มเลยทำไมกูไม่ได้โอ้ยเชี่ยกู เศร้าเลยดูดิดูดิดูพวกมันได้ดิ เนี่ยเห็นไหมดูดิเนี่ยนะครับนะเนี่ย Fire Golem ประมาณนี้ให้เราเอา snowball ไปปาใส่นะครับผมนะก็ถือว่าได้เลยนะครับผมเนี่ยได้กันเต็มเลยเชี่ยกูเศร้าเลยเดี๋ยวไปทำใหม่ใครนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ไป skin ต่อไป